เฮ้ยปีใหม่ทั้งทีทำไมมันเงียบเหงาจังละเนี่ยคนเนี่ยหายไปไหนกันหมดหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดภูเขาทะเลน้ำตกไอเราต้องมาเฝ้าร้านเนี่ยแย่จัง
เฉพาะสมาชิกช่องผู้โชคดีได้รับตุ๊กตาจูอีจากการสุ่มได้แก่ ติดต่อรับของทางข้อความเพจได้เลยค่ะ
แต่ว่ามันก็น่าจะเหลือคนมาบ้างสินะจะได้ชวนมาเขาดาวด้วยกัน
ก็อย่างว่าร้านเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องผีดุผีเฮี้ยน ที่ตั้งร้านเนี่ยก็เปลี่ยวห่างไกลผู้คนซะขนาดเนี้ยกลางค่ำกลางคืนน่ะคนเขาก็เลี่ยงไม่อยากมานะแซ่แต่ก็ไม่เจ๊งสักทีเพราะว่าร้านเราขายความหนุกหนาน <laughs> เออก็ว่าแต่แล้วพี่เอไม่ชวนลิ้วล้อกับเพื่อนๆพี่เอมาฉลองปีใหม่ด้วยกันล่ะ ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอเพื่อนกับลิ้วล้อลูกหาบน่ะ
อ๋อไอ้สองคนนั้นน่ะเหรอลูกน้องฉันมันไปเที่ยวญี่ปุ่นนะแซ่หน่อยฉันเป็นลูกพี่แท้ๆกลับไม่เคยได้ออกไปเมืองนอกเมืองนากับเขาเลยจะว่าไปออกไปข้างนอกอำเภอก็แค่นานๆครั้งก็แค่นั้นก็จะ
เฮ้ยชีวิตมันเศร้า เออแล้วเจ้ากองกอยน้อยล่ะ
เจ้ากอยน้อยธีรชัยกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่พ่อแม่เขาไม่ให้ออกมาเที่ยวเล่นข้างนอกนะคราวที่แล้วมาเป็นหมูเด้งก็เสียทรงไปทีนึงแล้วก็เหลือแต่พี่โป่งเท่านั้นแหละที่พอจะมาได้นะ
ยายมันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยนั่นน่ะเธอสองคนกำลังทำอะไรกันน่ะได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ยได้ฟังหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คหวยก่อนเรื่องนี้สำคัญกว่าเยอะเลย1 2 3 4 5 6เฮ้ยซื้ออะไรของแกวะเนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยนะเลขที่บอกว่าฝันเห็นน่ะ
เฮ้ยอะไรกันวะนั่นน่ะ
ฉันถูกหวยเย้ได้ตั้ง10,000แน่เฮ้ยสุดยอดไปเลยศาลตายายเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
หาว่าไงนะนั่นนี่พวกเธอถูกหวยอย่างนั้นเหรอแล้วศาลตายายเกี่ยวอะไรอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วแป้งถูกหวยน่ะก็เพราะว่าไปขอเลขเด็ดจากศาลตายายข้างร้านมาเนี่ยแหละเฮี้ยนแต่แม่นหลายเลย
เย้ย
<laughs> ตรงๆไปเลย3ตัวไม่มีอ้อม
อะไรกันวะเนี่ยความอิจฉาของฉันมันเริ่มก่อตัวพุ่งพล่านแล้วหน่อยก็เป็นซะอย่างเงี้ยรู้ก็รู้อยู่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าร้านเรานะมีผีเฮี้ยนเฮ้อแล้วไฉนพวกเธอถึงจะต้องตอกย้ำด้วยการไปไหว้ศาลผีขอหวยกันด้วยล่ะคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะคิดว่ามีผีสิงจริงๆนะแซ่ก็เป็นแบบนี้ยังไงล่ะถึงได้ไม่มีคนเข้าร้านน่ะก็เพราะว่าพนักงานน่ะมันงมงายงมหอยงมโข่ง no use ใช้ไม่ได้เลยชะ เซ็งกลับบ้านไปนอนวูบดีกว่าชิชะ ชะเอ๋แล้วใครวะนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป็นพนักงานของร้านนี้ใช่ไหมคะจะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ก็จะเอ๋ก็ใช่นะมันใช่แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าแต่จะขอสัมภาษณ์อะไรงั้นหรือครับงงมาสักค่ำเลย
ก็เพราะว่าจะสัมภาษณ์เรื่องผีนะคะ
หา
ก็เพราะว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าที่ร้านนี้น่ะมีผีมีวิญญาณชุกชุมนะคะทางช่องของเรากินกล่องแก้วทีวีก็เลยจะมาขอพิสูจน์ความจริงนะคะจะรบกวนให้คุณพี่พาไปเจอผีแบบจังๆเลยจะได้ไหมคะ
เห็นทีจะยากแล้วล่ะครับเรื่องผีนะผมไม่สันทัดเลยถึงจะ เจอก็ไล่ไปให้หมดเพราะว่าทำให้คนไม่เข้าร้านชาวบ้านชาวช่องเขากลัวกันน่ะแล้วอีกอย่างมันก็ดูแปลกๆด้วยคือกระผมน่ะจะเป็นแนววิทยาศาสตร์เท่ๆคูลๆซะมากกว่าผมไม่อยากทำให้คนงมงายนะครับศาสดาของเราได้กล่าวไว้จังสิ
ไม่น่าเลย ถ้าเกิดไม่ได้คลิปเห็นผีช่องของเราคงต้องจบสิ้นแน่ๆ นี่ยอดวิวก็คงจะตกฮวบๆชีวิตนักข่าวโสดของเราก็คงจะจบสิ้นแล้ว นี่ก็กะว่าจะมอบหัวใจให้กับผู้ที่พาเราไปพบกับสิ่งลี้ลับแท้ๆ ถ้าพาไปเจอผีได้ก็จะพาไปเจอพ่อแม่สู่ขอแต่งงาน สินสอดก็ไม่แพงด้วย
มาโทษแล้วก็ไม่บอกแต่แรกแหมเรื่องผีเนี่ยผมถนัดนักแลแถวนี้นะเขาเรียกผมว่า master ผีเลยนะจะบอกให้ผมช่วยคุณน้องให้ไปเจอผีตัวเป็นๆได้เลยขอแค่วันเดียวก็รู้เหลืองแล้วยินดีช่วยเต็มที่ครับจะทำเพื่อความรักในอนาคต
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่อยู่สิ เอ้ายายพวกเธอสองคนนะมานี่ด่วนเลยมารับฟังตารางการฉลองปีใหม่ของเราฉันได้วางแผนเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกพี่ปองสมา แล้วอัญเชิญผีต่างๆนานาที่อยู่แถวนี้มาร่วมฉลองปีใหม่ด้วยเอาให้บันเทิงไปเลยพวกเธอเองก็หาทางเชิญผีมาให้ได้คนละตัวสองตัวนะเข้าใจมา
อะไรกันน่ะ เมื่อวานยังบอกว่าผีงมงายงมของอยู่เลย บอกว่าเพราะว่าร้านเราเนี่ยมีผีก็เลยไม่มีคนเข้า อยู่ๆวันนี้จะให้มาเชิญผีซะแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบ้าบ้าบอ
ฮัลโหลพี่ปองสนี่กำลังจะจัดงานปีใหม่มาด้วยกันหน่อยเด้ อาฮ่าดีเลยดีเลยนี่ว่าจะหาอะไรทำให้มันตื่นเต้นซะหน่อยอย่างเช่นว่าเชิญสิ่งลี้ลับมาปรากฏตัวอาฮ่าว่าไงนะทำได้เหรออ่ะดีดีเลยจัดมาเลยจัดมาเลย
อะไรของเขาอะน่าแปลกๆนั่นแซ่
แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะต้องไปไหว้ศาลตายายรอผีตาผียายขอรับนี่นายเอเองนะขอรับจำได้อะเปล่าวันนี้น่าช่วยปรากฏตัวให้เห็นหน่อยเถอะนะครับแบบว่าคิดถึง so much วันนี้น่าอยากให้ออกมาหน่อยเถอะนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาของมาเซ่นไหว้ให้เต็มที่เต็มไปหมดเลย
อุ๊ยอุ๊ยนี่คือศาลตายายใช่ไหมคะ แบบว่าเคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันน่ะ
เอ้าน้องนักข่าวอนาคตแฟนมาพอดีเลยนี่แหละครับซีกันเลยล่ะครับศาสตร์นี้เรียกออกมาได้เลยรอแป๊บ
ว้าว
รออยู่แถวนี้ได้เลยแป๊บหนึ่งผมจุดธูปบอกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็คงออกมาแน่ๆน้องนักข่าวนะได้เจอผีสมใจไม่ต้องกังวลไปนะครับ
นี่ก็รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เงียบสนิทเลย
เอาไงดีละเนี่ยสงสัยแบบว่าเราคงจะมายืนอยู่ใกล้เกินไปแบบจ่อมากไปนะครับงั้นเดี๋ยวไปหลบมุมรอดูอีกทีดีกว่านะ นี่ล่ะตรงนี้ล่ะเหมาะเลยเดี๋ยวก็คงออกมา
แต่นี่ก็อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ เงียบสนิทเลย
หน่อยแน่ให้โอกาสสุดท้ายแล้วนะ5 4 3 2 1ไม่ออกอย่างนั้นเหรองั้นเอาของคืนละไม่ต้องโกงต้องกินมาแล้วของส่งของเส้นชิชะมองข้ามในเอผู้นี้ได้ เอายังไงดีนั่นเนี่ยเฮ้ยนั่นมันกระสือซิ่งในตำนานมาได้เวลาพอดี
อุ๊ยยังไงนะคะยังไง
นี่แหละก็คือสาวกระสือซิ่งใครที่ยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูตอนเก่าได้นะตอนกลางคืนน่ะนางจะมาทำงานเป็นมูลนิธิกู้ภัยนะครับขับรถซิ่งไปถึงที่เกิดเหตุก่อนคนอื่นเพื่อจะมาดื่มเลือดสดๆจากผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อุ๊ยหน้าตาสวยขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
นึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าวันนี้จะดวงดีขนาดนี้นะเนี่ยฮ่าเดี๋ยวผมจะลองอย่างเชิงดูก่อน สวัสดีครับคุณลูกค้ามาซื้ออะไรเหรอครับ
เอ๊ะใครทักตรงไหน
ทางนี้ครับทางนี้
โอ้โหแอบมุมทักซะด้วยคือก็มาซื้อของกินนะคะทำไมอ่ะ
ก็ปกติไม่ค่อยเห็นมาหายไปนานทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่ได้ล่ะครับ
ก็พอดีเมื่อวานเห็นมีเคสอุบัติเหตุแถวนี้วันนี้ก็เลยมาเก็บความเรียบร้อยค่ะ
แล้ววันนี้ดึกๆจะออกไปไหนหรือเปล่าครับดึกๆเนี่ยหิวมาก
<laughs> ถามอะไรแปลกๆกวนทีนปะเนี่ยพอดีจะกลับแล้วไปก่อนนะคะ
อันนั่นออกไปแล้วตามผมมาเร็วเดี๋ยวกวดไม่ทันเอาล่ะบึ่งตามไปเลยครับได้เห็นของดีแน่ๆแล้วก็อย่าลืมสัญญาสู่ขอสินสอดไม่แพงด้วยนะครับ
อุ๊ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น อ้าวพี่ปองอ้าวหวัดดีค่ะ
ฮัลโหล นี่นายเอเขาออกไปไหนล่ะเนี่ยเห็นปะกีแวบๆ
ไม่รู้ค่ะอย่าไปสนใจให้มากเดี๋ยวจะพลอยบ้าไปด้วย
ก็จริงแฮะแต่ว่านี่ฉันเอานี่มาให้นายเอเห็นบอกว่าอยากจะเรียกผีน่ะ
แหคืออะไรอ่ะ
เป็นของขลังประจำตระกูลบวกคาถาเชิญวิญญาณเอามาให้
วางทิ้งไว้แถวนี้แหละน่ากลัว ผู้เข้ารอบแฟนอาร์ตสัปดาห์นี้ กิตาพร เพราะเฟี้ยวเลยเบียวมาก1 2แทน แยม กีตาร์น้อยลันลา ดาริน น้องเพลง มาตัง และหยุมหยิมค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า